โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีก่อนนะผมนะผมก็กลับมาพบกับเริ่มกับ ดี วี กับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วกับเกม Roblox กันไอ้ผมมันมีชื่อว่า Kingdom Life สอง นะครับผม โอเค เราก็มาเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นก็เปลี่ยนตัวก่อนเนาะ ตัวไหน เออทรงไหนดี โอเคที่เหลือรอก่อน เอาทรงนี้ก็ได้ สีทอง ไหนดูซิว่ามันมันใช้ทรงไหนได้บ้างเนี่ย ทำทรงไหนได้บ้าง อ่าทำไมชุดไม่ขึ้น อ่าชุดไม่ขึ้น ก็โหลดนานนิดหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้นตัวนี้เลยก็ได้ โอเค โหลดได้สักที กว่าจะโหลดได้ เอาตัวนี้กัน ตอนนี้ เอาอันนี้ด้วย อ่า เปลี่ยนสี เอาเอาอันนี้ด้วย เอาดาบมาผม ดาบ อ่า เอานี้ ดาบนี้กัน นี่เป็นแบบมีโล่ด้วย เราสามารถเปลี่ยนสีดาบได้นะ ประมาณนี้ดีกว่า ไม่เอาสีน้ำตาลเหมือนเดิมก็ดีแล้วแหละ เอาแบบนี้แล้วกันนะ ไม่อะ เอาเหมือนเดิมแล้วกันนะ ประมาณนี้กัน สีแบบประมาณนี้ ก็ตั้งชื่อก่อน เอานี่กัน ดี วี จี Channel Warrior Knight ก็นี่ ก็วาร์ปไปเลยนะครับผม ปุ๊บ อ่า เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับผม อยู่ตรงปราสาท ปราสาทแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ครับผม โอเค เราก็มาอยู่ในปราสาทกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ มี มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผม มันก็อัปเดตใหม่แหละเนาะ นี่ผมพาไปดูเนาะ มันอัปเดตใหม่แล้วนะผม แมปนี้เนาะ มาดูกัน มาดูกันเลยว่าเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมู่บ้านนะครับ ว่ามันอัปเดตอยู่นะ เมืองอิน นี่มันอัปเดตแล้วนะครับผม มันมี มันแบบเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผม แต่ว่าจำ มีใครจำไอ้โรงแรมนี้ได้ไหมครับ ไอ้โรงแรมชื่อว่าอะไรวะ โรงแรมอะไร ใจแอนอะไร โฮเทลอะไร โฮเทลอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้มัน มันไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะผม ก็ไม่จำไม่ค่อยได้แล้วเนาะ มีคนน่าจะจำได้อยู่นะเนาะ ไอ้โรงแรมนี้ป่ะ นี่อะไร อิน ใช่โรงแรม เป็นโรงแรมป่ะ มัน มันเข้าไม่ได้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ปกติมันจะต้องเข้าได้อยู่แล้ว เอ้ย หรือว่าโรงแรมมันอยู่ข้างบน อะไร ทรา ทาเวน คืออะไร เข้าไม่ได้นะครับผม ปกติบ้านทุกหลังมันต้องเข้าได้เนาะ มีใครจำได้ไหมครับ เป็นเพราะอะไร <laughs> เฮ้ย บ้านหลังนี้มันเข้าได้เหรอ เอ้ย เข้าได้ ประตูมันเปิดตัวนี่ นี่ไง ประตูเปิด มันเป็นบ้านเหรอ ก็มีความโล่งโจ้งเหมือนเดิมแหละเนาะ ถึงมันจะอัปเดตใหม่เนาะ ไม่เป็นไร หมู่บ้านเนาะ ว้าว ก็อัปเดตอยู่นะนี่ มันก็มีการอัปเดตอยู่นะ ปกติมันต้องเข้าได้อยู่ไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันเข้าไม่ได้อะ คือ โอ้โห มีหมู่บ้านเยอะแยะเลยนะครับผม มีหมู่บ้านเยอะแยะเลย หมู่บ้านโคตรเยอะเลย อ๋อ วิ่งมาตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับผม ปกติหมู่บ้านมันต้องเข้าได้ ปกติบ้านมันต้องเข้าได้เลยเนาะ บ้านทุกหลังมันต้องเข้าได้เนาะ แต่นี่มันก็ไม่ได้ นี่ผมมันอัปเดตใหม่แล้วนะครับผม เป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับผม มีใครจำได้บ้างครับ เอ๊ะ ตรงนี้มันก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้าจำผิด เอ้ย ไหนดูซิ อ่า ไอช่องลอดของโจรมันก็ยังอยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับผมพอดีได้ข่าวว่าอัปเดตใหม่เนาะ ก็เลยมา อ่า มาแคสซะเลยนะผม แมปนี้เนาะ ชื่อแมปนี้ แมปนี้มีชื่อว่า แมปนี้มีชื่อว่า นี่เนาะ Kingdom Life เนาะ มันอัปเดตใหม่แล้วนะครับผม ใครที่เจอผมเล่นอยู่ในนี้ก็มา ก็มา มาแบบว่ามาคุยกับผมได้นะ ดูสิ คุกใต้ดินเป็นไงบ้าง คุก คุกใต้ดิน โอ้ ก็เหมือนเดิมแหละเนาะ มันก็ มันก็นอนได้ไหม นอนได้ไหม ไม่ได้อยู่ดี ปิดก่อน ปิดประตูกัน <laughs> เพื่อแบบเป็นการรักษา รักษาความปลอดภัยนะครับผม ประตูกัน ยังไม่มีนักโทษเข้ามา โอเค มันก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ วิ่งกันไป วิ่งกันไป <laughs> ใครที่เจอผมวิ่งอยู่ในนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มาคุยได้เนอะ ก็ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มา ใครอยากคุยกับผมก็ได้ ใคร ใครที่เห็นผมอยู่ในเกมก็ หรือเห็นผม หรือเห็นผมในเกมไหนก็ตามเนาะ ก็มาคุยกันได้นะครับผม ก็มาคุยกันได้เนอะ ก็ <laughs> ก็ไม่ต้องกลัวนะ ผมไม่ทำอะไรหรอก โถ่ นึกว่าช่องว่างอะโถ่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ช่วงนี้ เอ่อ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ตาม ตามข่าวเนาะ ก็น่าจะดูข่าวกันเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เพราะว่า เพราะว่าโควิดมัน เอ่อ ระบาดเนาะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็แบบว่าหยุด ช่วงนี้ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติไปก่อนแล้วเนาะ ก็อยู่บ้านไปก่อนนะครับผม ก็กักตัวอยู่แต่ในบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ ก็อยู่แต่ในบ้านเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้ว ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าโควิดมันระบาดนะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ก็ ก็ส่วนคุณผู้ชมที่จะต้องไปเรียนพิเศษหรือไปทำงานหรืออะไรก็ตามเนาะ หรือว่า หรือมันต้องจำเป็นต้องออกไปก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะผม ก็ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเคผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับนะผมก็ ขอบคุณที่ดูนะครับผม โอเคครับ